ล่าสุดพี่น้องกัมพูชากลับบ้านไปเนาะก็มีงานทำแล้วเนาะนี่แหละคืองานรายได้ดีเนาะตอบแชทตอบอะไรพี่น้องนี่ออกมาประท้วงพี่น้องปาหินปาขวดต่อสู้กันเนาะทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าอยู่ที่บ้านนะพี่น้องเนาะก็จะงานหลักๆก็คือที่รายได้ดีก็จะเป็นพวกตอบแชทหรือว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะพี่น้องที่โทรไปหลอกเงินเนาะเพราะทีนี้อยากได้เงินเดือนนะพี่น้องนะอยากได้เงินเดือนคนที่อยากเข้ามาก็มีเนาะคนที่ปกป้องก็มีพี่น้องนี่นี่คือกำลังโวยวายนะพี่น้องเนาะกำลังโวยวายนี่พี่น้องเดี๋ยวพยศจะพาทุกคนเนาะกลับไปไปย้อนเบิ่งเนาะในคลิปก่อนหน้านี้พี่น้องตอนที่เดินเข้ามาเนาะนี่พี่น้องเห็นปะนี่เป็นตอนตอนตอนกำลังต่อสู้กันเลยนะพี่น้องเนาะนี่นี่คือประท้วงนะพี่น้องไม่ได้เงินเดือนเนาะเพราะว่าโดนไอ้เขมรกับเขมรหลอกกันเนาะพี่น้องนี่พี่น้องเนาะเขมรเขมรหลอกกันเองพี่น้องถือว่าจะต่อสู้กันแล้วนะนี่แหละกลับบ้านไปไม่มีงานทำงานทำหลักๆก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่อันนี้เหตุเหตุเกิดขึ้นนะพี่น้องนี่นะเหตุเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองกำปงนะพี่น้องเนาะประเทศแคนเบเดียเนาะเมืองกำปงนี่พี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศเนาะบรรยากาศเก็บไม้เบิ่งเนาะนี่พี่น้องนี่อยู่อยู่ไอที่บ่อนคาสิโนนะพี่น้องจะมีจะมีเป็นบ่อนคาสิโนด้วยเนาะเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะอยู่ที่เมืองกำปงนะพี่น้องนี่เป็นภาพบรรยากาศเนาะถือว่าสู้กันเองนะพี่น้องเพราะว่าโกงกันนี่แหละคือเขมรเขาไม่เขาไม่ได้มีสัจจะนะที่จะจ่ายเงินเดือนเนาะเหมือนคนไทยว่าตามค่าแรงเนาะไม่มีพี่น้องเนาะอันนี้สุดท้ายนะพี่น้องไม่ได้เงินเดือนประท้วงนะพี่น้องประท้วงนู่นตึกสูงมากนะพี่น้องเนาะตึกสูงมากนี่หลายชั้นเลยพี่น้องแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็มีคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้นนะพี่น้องนะอยู่ข้างบนเนี่ยจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้นเลยนะซึ่งบอยอดได้เห็นนะบอยอดได้เห็นแล้วก็โอ้พี่น้องเนาะนี่ก็เป็นบาปซ้ำกรรมซัดจริงๆนะพี่น้องเพราะว่ากลับบ้านไปเนาะแทนที่จะได้รายได้ดีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีงานนะพี่น้องเนาะมีงานแต่งานหลอกลวงเนาะพอได้ประท้วงพี่น้องได้มองเงินมองเขาเนาะเนี่ยพี่น้องขึ้นไปไม่ได้นะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่นะพี่น้องถือว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่พี่น้องนี่นี่พี่น้องตอนนี้ซึ่งอันนั้นควบคุมอารมณ์ได้แล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะนะตอนคลิปคลิปแรกนะพี่น้องนะก็สารวุ่นวายเนี่ยเนาะคลิปนี้ถือว่ากำลังปั่นป่วนเลยเนาะคลิปนี้เนาะเห็นป่ะพี่น้องนะเนี่ยเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้นเนี่ยพี่น้องนะเพราะว่าไม่ได้เงินเดือนเขาไม่ได้ไม่จ่ายเพราะว่าเงินเดือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยถือว่าเขาคุยมาก็ว่ามีเยอะมากพี่น้องเนาะแต่พอทีนี้เนาะไม่ได้ดั่งใจเนาะหรือว่าไม่ได้ตามเป้าไม่จ่ายเงินเดือนเนาะสุดท้ายก็ออกมาอย่างที่เห็นเลยพี่น้องเนาะมีการออกมาโวยวายเนาะ ออกมาโวยวายในหน้าตึกหน้าอาคารนะพี่น้อง ซึ่งทุกคนได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นยังไงเนาะพี่น้อง หรือว่าอยากจะสมน้ำหน้าไหมจากการที่กลับ ไปทำงานในทางฝั่งกัมพูชาแล้วไม่มีงานทำเนาะไม่ได้มีรายได้ ถ้างานปกติทั่วไปก็จะวันละร้อยกว่าบาท สองร้อยเนาะไม่เกินนั้น ต่างจากการทำงานในประเทศไทย ถ้างานก่อสร้างก็ ห้าร้อย ขึ้นเนาะบางคนก็โกงช่วงนี้โกงราคาอยากได้ถึง เจ็ดร้อยเนาะแต่ว่าพอกลับบ้านไปส่วนมากงานที่ทำมีอะไรงานที่ทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะคนมีความรู้หน่อยก็อาจจะเข้าไปทำงานตอบแชทเนาะในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีรายได้นะแต่พอทีนี้วันนี้ก็กลับมาโกงกันเนาะถือว่า สู้กันเองนะพี่น้องไม่ได้เรื่องเนาะนี่แหละคือความไม่มีสัจจะของกัมพูชานะซึ่งต่างจากทำงานในประเทศไทยก็จะมีรายได้ปกติเนาะมีรายได้ทุกวัน แต่พอทีนี้กลับบ้านไปแล้วไม่มีรายได้เนาะเขาบอกว่ามีรายได้ ทำงานสิ้นเดือนแล้วไม่ได้เงินก็ออกมาประท้วงนะพี่น้องออกมาประท้วงออกมาเรียกร้องนะนี่แหละคือสิ่งที่ เห็นได้เลยว่าการทำงานในประเทศไทยดีอยู่แล้ว แต่พอกลับบ้านไปว่าจะได้ตังค์เยอะนะพี่น้องสุดท้ายก็เวรกรรมตามทันที่เลือกทิ้งนายจ้างไทยไปหานายจ้างจีนเนาะส่วนมากก็จะเป็นนายจ้างจีนนะพี่น้องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะเป็นนายจ้างจีนเนาะอยู่ที่เมืองกำปงนะที่บอยอดได้อัพลงให้ทุกคนได้ดูกันพี่น้องเป็นภาพบรรยากาศเนาะที่บอกได้เลยว่า เนาะถามว่าน่าเห็นใจไหมน่าเห็นใจคนที่เขาเดือดร้อนไหมไม่น่าเห็นใจนะพี่น้องเพราะว่าตอนที่เขาจากบ้านบ้านไปนะตอนตอนที่จากประเทศไทยไปก็ยังไม่ได้เคย เห็นนายจ้างไทยเลยว่านายจ้างไทยจะเดือดร้อนไหมยังยังไม่ได้เห็นหัวนายจ้างไทยเลย แต่พออยากกลับมาแล้ว มาไม่ได้นะเนาะมาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คือเขาปิดด่านไม่ไม่สามารถเข้ามาได้นะเพราะว่าทางกลับไปทางกัมพูชาแล้วก็ไม่สามารถเข้ามาได้ นี่แหละคือสิ่งที่เจอผลกระทบเนาะจากการที่ อวดดีอวดเก่งเนาะแต่สุดท้ายพี่น้องไปไม่รอดเนาะไปไม่พ้นนี่แหละคือสุดท้ายก็จริงๆนะพี่น้องไปไม่รอดเนาะ กลับบ้านตัวเองแทนที่จะได้เงินเดือนสูงๆเนาะคนว่าคิดว่าเพราะว่าทาง ฮุนมาเน็ตเนาะแล้วก็ฮุนเซนที่ประกาศออกมาว่าจะมีงานรับรองให้มีงานทำให้เนาะแต่พอได้ทำจริงๆก็เป็นการเป็นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนาะประมาณนี้พี่น้องถ้าหากว่าคนที่ขายแรงจริงๆก็ไม่ได้มีงานทำเนาะแต่หากวัยรุ่นหน่อยก็จะเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พี่น้องเนาะตอบแชทก็จะมีรายได้ดีนะแต่พอทีนี้ มีแต่ชื่อเฉยๆนะพี่น้องไม่มีเงินเนาะก็เลยออกมาทะเลาะวิวาทออกมาประท้วงทำไมถึงออกมาประท้วงเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีรายได้นะพี่น้องไม่ได้มีมันมันไม่ได้มีรายได้เข้ามาเนาะเพราะว่าสิ้นเดือนแล้วไม่ได้เงินเดือนก็เลยจะก็เลยพากันออกมาประท้วงเนาะ นี่หลายคนก็คิดว่า กัมพูชาจริงใช่ไหมจริงนะพี่น้องอยู่ที่กัมพูชาจริงๆอยู่ที่เมืองกำปงเนาะอยู่ที่แคนเบเดียนั่นแหละพี่น้อง บอยอดก็ไปนำคลิปมาจากช่องเนาะของแคนเบเดียเองซึ่งมันเป็นภาษาแคนเบเดียนะบอยอดก็บ่สามารถที่จะอ่านได้มีธงชาติเนาะถ้าคนสังเกตดูก็จะรู้เลยว่าเป็นแคนเบเดียจริงๆเนาะบอยอดไม่ได้ ไอ้ fake news นะนี่เป็นเรื่องจริงเนาะที่มีการทะเลาะวิวาทกันเนาะพี่น้องซึ่งก็เป็นคลิปวิดีโอเนาะของทางแคนเบเดียที่บอกว่ากลับบ้านไปแล้วจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีการเป็นอยู่ที่สะดวกสบายเนาะแต่พอในสิ่งที่เราเห็นตาบอยอดเห็นเองเนาะพี่น้อง ไม่เหมือน กับที่คุยไว้นะพี่น้องไม่เหมือน ต่างกันราวราวฟ้ากับเหวเลยเนาะซึ่งพูดแบบหนึ่งเนาะแต่พอทำได้ก็อีกแบบหนึ่งพี่น้องอ้าวทุกคนคิดเห็นแบบไหนกับคลิปนี้พี่น้องคลิปที่กลับบ้านไปเนาะหรือว่าจะสมน้ำหน้าหรือว่าจะดีใจหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะบอยอดเห็นแล้วเนาะถือว่าน่าสงสารน่าเวทนาเนาะแต่ก็จะซ้ำเติมเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นหัวของนายจ้างไทยเลยตอนที่อยู่ประเทศไทยอยู่ดีกินดีเสือกไม่อยู่นะพี่น้องกลับบ้านไปพอทีนี้ไม่มีรายได้เนาะ ประท้วงนี่แหละพี่น้องนี่ในสิ่งที่เราเห็นเนาะในสิ่งที่เรารู้นะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้คนไหนที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดแรงงานลาว Channel นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามา support ที่เข้ามาติดตาม ช่องบ่าวยอดนะพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวยอดขอลาพี่น้องกัน